สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถสุดหรูนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้ค่ะ Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดตารางนะคะ แล้วก็ตัวโมเดล สามสิบ นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าสุดหรูแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็มีไฟมุมอับให้นะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี คู่หน้าเลยนะคะ ออกโรงงานค่ะ ตัวยางของเขานะคะ เจ้าของเก่าเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดอกยางพร้อมใช้งานค่ะ รวมไปถึงตัวแม็กนะคะขอบสิบแปดนะคะ ออกโรงงานเช่นกันค่ะ ทางด้านของตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเป็นตัวกล้องนะคะ มองข้างให้แบบนี้ด้วยนะคะ ที่จะเปิดเขาจะเป็นโครเมียมทุกบานนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวทางด้านของกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นออโต้สี่บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัวนี้เป็นสูงต่ำออโต้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะได้เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ รวมไปถึง cruise control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวหน้าจอนะคะอ่า Android ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงเป็นตัวอ่า Air Auto นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันค่ะ มีเบรกมือ เบรกโฮ การลื่นไถลการลื่นสะบัด แล้วก็ Eco Mode ค่ะ รวมไปถึงตัว Wireless Charger ด้วยนะคะ ทางด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของแผงควบคุมประตูต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูซ้ายขวาออโต้นะคะ หรือว่าฝาท้ายออโต้เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าเขาก็มีmoonroof ให้แบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ประตูสามารถสไลด์ออโต้ไฟฟ้าสองข้างได้เลยนะคะ ออกโรงงานนะคะ เปิดเข้ามานะคะ เจอเบาะสองตัวแบบหรูหราแบบนี้นะคะ เป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะหรูหรามากๆนะคะสองตัวคู่หน้านะคะ มีด้านบนมีซันรูฟขนาดใหญ่ให้นะคะ แล้วก็มีจอกลางให้สำหรับผู้โดยสารด้วยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ จากเจ้าของเก่ารถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดมองหาอยู่นะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้นะคะ ซื้อขายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้าค่ะ ตัวรถของเขานะคะ ภายในหรูหราเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับรถผู้บริหารหรือใช้รถครอบครัวก็ได้นะคะ แอร์ราวเขามีรอบคันนะคะ แล้วก็ตัวเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รวมไปถึงตัวไฟห้องโดยสารก็สามารถปรับสีได้นะคะ เช่นกันค่ะ ฝาท้ายเขาก็เป็นออโต้แล้วนะคะสำหรับตัว Alphard นะคะ รวมไปถึงนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า เบนซินล้วนนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ เดี๋ยวพามาดูรอบคันเลยนะคะ ตัวประตูนะคะ ไฟฟ้าออโต้สองข้างเลยนะคะ นี่นะคะภายในนะคะหรูหราแบบนี้นะคะ ตัวเบาะหัวมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆค่ะ สามารถนัดดูรถหรือสอบถามรายละเอียดยกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คันด้วยกันนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมค่ะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ